สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเราก็จะพามาชมต้นมะม่วงแก้วขมิ้นที่เราเพาะเอาไว้ในถุงดำค่ะ อันนี้เราก็เพาะเอาไว้เพื่อที่จะทำการขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ โดยเราใช้ต้นแม่พันธุ์ที่อยู่ในสวนเรานี่เองค่ะ โดยเราจะเลือกเมล็ดที่แก่จัดนะคะนำมาขยายพันธุ์ต่อไปค่ะ โดยเราจะชำเอาไว้ในถุงดำค่ะ แล้วก็เพาะเอาไว้ถุงละหนึ่งเมล็ดค่ะ ในหนึ่งเมล็ดนะคะ ก็สามารถที่จะเจริญเติบโตแล้วก็งอกออกมาได้ถึงสามต้นเลยค่ะ เราก็เพาะเอาไว้ในถุงดำแบบนี้ค่ะ ก็มีบางเมล็ดนะคะ อาจจะเสียแล้วก็เน่าค่ะ ก็ส่วนหนึ่งค่ะ ส่วนมากก็จะได้ผลดีนะคะ แล้วก็เจริญเติบโตดีค่ะ เราก็จะเพาะไว้ในโรงเพาะชำค่ะ โดยเราก็จะต้องขึงสแลนให้เขาด้วยค่ะ เราก็จะวางไว้กับพื้นดินนะคะ เราก็จะคอยมาให้น้ำเขาค่ะ แค่วันละหนึ่งครั้งพอค่ะ เราสามารถที่จะนำต้นกล้าแบบนี้นำไปขยายพันธุ์ได้เลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องนำมาเสียบยอดให้เป็นแก้วขมิ้นอีกทีนะคะ บางคนก็จะซื้อเป็นมะม่วง เป็นต้นมะม่วงแก้วขมิ้นค่ะ เสียบยอด ก็บอกเลยนะคะว่าไม่จำเป็นค่ะ สามารถที่จะใช้เมล็ดปลูกได้เลยค่ะ เราใช้เมล็ดปลูกประมาณสองปีนะคะขึ้นไปค่ะ ก็สามารถที่จะออกลูกติดผลได้แล้วค่ะ นอกจากเราจะใช้ต้นกล้าแบบนี้นำไปปลูกแล้ว เราก็สามารถที่จะใช้ต้นกล้าแบบนี้นะคะ เพาะเอาไว้ให้ต้นแข็งแรงค่ะ นำมาเป็นต้นตอค่ะ สำหรับเสียบยอด ให้กับมะม่วงอีกหลายๆพันธุ์ได้ต่อไปค่ะ ต้นเขาก็งามสมบูรณ์ดีมากๆเลยค่ะ ไม่มีตัวแมลงมากัดกินเลยนะคะ ดูคร่าวๆนี่นะคะ ก็ประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยต้นขึ้นไปเลยค่ะ ก็เพาะเอาไว้เยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บเอาไว้ขยายพันธุ์ในสวนเราต่อไปค่ะ การเพาะเมล็ดปลูกให้เป็นต้นแบบนี้แล้วนำไปปลูกก็ช่วยประหยัดต้นทุนในการซื้อต้น ทาบกิ่งหรือต้นเสียบยอดนะคะ เพราะต้นทาบกิ่งและต้นเสียบยอดก็มีราคาที่ค่อนข้างจะสูงนิดนึงค่ะ ถ้าใครไม่ได้เพาะเองนะคะ ก็สามารถซื้อต้นที่เกิดจากเมล็ดปลูกแบบนี้นำไปขยายพันธุ์ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ โรงเพาะ ต้นแก้วขมิ้นของเราก็ทำแบบง่ายๆเลยค่ะ เราก็ปักด้วยท่อ พี วี ซี ทั้งหมดสี่เส้นค่ะ เพื่อทำโครงนะคะ แล้วก็ใช้อีกหนึ่งเส้นค่ะ เพื่อที่จะผูกเอาไว้ตรงกลางค่ะ เพื่อยึดโครงเขาค่ะ ทำโรงเพาะชำแบบง่ายๆเลยค่ะ ค่ะ ทำแบบนี้ก็สามารถที่จะทำโรงเพาะชำไว้เพาะต้นไม้อื่นๆได้อีกค่ะ